สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องณัฐรถสวยมือสองนะคะ วันนี้นะคะนั้นมีรถ Vios เข้าใหม่อีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถราคาไม่แรงผ่อนสบายๆอยู่นะคะ แนะนำคันนี้เลยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ กับรถ Toyota Vios 1.5J ปี 2010 นะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 219,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าตกผ่อนอยู่เดือนละ 4,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถราคาไม่แรงผ่อนสบายๆอยู่ก็คันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ราคาแรงไม่แรงแบบนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะคะ ใครที่สนใจรีบติดต่อหาณัฐได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ณัฐยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะ เดี๋ยวณัฐจะพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยนะคะ ในส่วนของป้ายทะเบียนรถคันนี้นะคะ จะได้เป็นป้ายทะเบียนดชดาสบรศรี8449 กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นสีที่ดูแลง่ายอีกคันนึงเลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ในส่วนของโคมไฟคู่หน้านะคะ คันนี้ได้เป็นโคมไฟแบบ multi-reflector นะคะ ลูกค้า ด้านล่างนะคะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ติดในส่วนของสเกิร์ตนะคะ ติดสเกิร์ตมาให้รอบคันเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้สวยๆเลยนะคะ ในส่วนของล้อนะคะคันนี้ได้เป็นล้อแม็กแต่งซิ่งนะคะ ลูกค้า เจ้าของเดิมแต่งล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตด้านในกลมๆมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะจะมีอยู่2ตำแหน่งนะคะ ก็คือในส่วนของแก้มข้างรถนะคะ กับอีกตำแหน่งหนึ่งนะคะ จะติดอยู่ตรงฝากระจกมองข้างนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกของเขานะจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ดีไซน์มาสวยงามเลยนะมือจับประตูสี่ด้านนะคะ เป็นแบบโครเมียมเช่นกันนะคะ คันนี้ติดในส่วนของคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วทั้ง 4 บานประตูเลยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ คันนี้ราคาไม่แรงโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมสวยๆเลยห้ามพลาดกันเลยนะคะ ในส่วนของช่วงล่างด้านหลังนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมๆนะคะเพชรยนต์นะคะ คัดรถคุณภาพเกรด A นะคะ มานำเสนอขายให้ลูกค้านะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ รับรองว่าไม่มีแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ไฟด้านท้ายนะคะ ดีไซน์มาอย่างสวยงามนะคะ ด้านล่างนะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้า แล้วก็ติดในส่วนของสปอยเลอร์นะคะ มาให้เรียบร้อยแล้วคันนี้ติดสเกิร์ตกับสปอยเลอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยๆเลยนะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกด้านหลังนะคะ ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็จะติดในส่วนของครีบฉลามนะคะ ตรงหลังคารถนะคะ มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยๆเลยคันนี้นะ ใครที่มองหารถราคาไม่แรงผ่อนสบายๆนะคะ แนะนำคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ตกผ่อนอยู่เดือนละ 4,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ราคาไม่แรงผ่อนสบายๆแบบนี้ห้ามพลาดกันเลยนะ โทรหานัดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะ เดี๋ยวนัดนะคะ จะพาไปชมรายละเอียดภายในของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ จะเป็นพลาสติกสีดำนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของที่เปิดไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็มีในส่วนของที่วางแก้วน้ำนะคะ ด้านข้างคนขับให้ด้วยนะคะ มีทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ สภาพเดิมๆไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะคันนี้หน้าจอเรือนไมล์นะคะ เขาจะอยู่ตรงกลางคอนโซลนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวนัดสตาร์ทรถให้ดูนะคะ ว่าคันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณเท่าไหร่นะคะ อ่ะ คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 210,539 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ ไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์มาอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าเปรียบเทียบเลขไมล์กับปีรถแล้วก็ถือว่าไม่ได้สูงมากนะคะ ลูกค้ารถคันนี้นะคะ ปี 2010 ประมาณ 12 ปีเนาะเลขไมล์อยู่ที่ 200,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ก็ไม่ได้ใช้เยอะมากนะคะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นแบบ CD นะคะ วิทยุ FM ได้นะคะแอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้4ระดับเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าคอนโซลเขาจะตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ฝ้าเพดานนะคะ อาจจะมีร่องรอยอักขระลงยันต์บ้างนะคะ เดี๋ยวนี้ตรงเราก็จะลบให้เท่าที่ลบได้นะคะ ลูกค้าแต่อาจจะแบบไม่ได้ลบหมดเนาะเพราะว่ามันเป็นรอยนะคะ ตรงนี้ถ้าเราลบมากๆนะคะ ฝ้าน่ะมันจะเป็นขุยๆมันจะดูไม่สวยงามนะคะ ก็จะลบให้เท่าที่ลบได้นะคะ ไฟนะคะ ติดครบทุกดวงนะคะ ลูกค้าสวยๆคันนี้รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ในส่วนของที่พักแขนนะคะ เขาจะเป็นสีดำเนาะพลาสติกสีดำนะคะ เปิดเก็บสัมภาระได้นะคะ เบาะรถคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะหนังสีเบจเลยนะคะ เบาะแน่นๆเต่งๆตึงๆเลยนะคะ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ ลูกค้า สภาพเบาะสวยๆเลยนะคะ ไม่ฉีกไม่ขาดแน่นๆนั่งสบายๆนะคะในส่วนของหัวน็อตซอกประตูสภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะลูกค้าห้ามพลาดกันเลยนะคันนี้ราคาไม่แรงผ่อน 4,000 นะคะใครที่มองหารถผ่อนประมาณนี้อยู่นะคะ ไม่ได้มีเข้ามาเยอะนะคะลูกค้ารีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะกว้างๆนั่งสบายๆนะคะมีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้2ฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะแล้วก็มีที่แขวนสัมภาระให้ด้วย1ฝั่งนะคะตรงกลางนะคะที่พักแขนด้านหน้าเนาะด้านหลังเขาจะเป็นที่วางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ สวยๆเลยลูกค้ารับรองว่าได้คันนี้ไปนะคะคุ้มค่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะห้ามพลาดกันเลยนะ มาต่อกันที่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ อ่ะ อันนี้เขายังไม่ได้เอาอุปกรณ์ออกเนาะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะด้านหลังเขาก็กว้างๆกันเลยนะคะบรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรนะคะมีในส่วนของถาดท้ายนะคะแถมมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะโครงสร้างด้านหลังเดิมๆนะคะจุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะลูกค้า ด้านล่างนะคะมีอะไร เดี๋ยวอันนี้เราเอาในส่วนของล้ออะไรอุปกรณ์แม่แรงมาใส่ให้นะคะลูกค้าบอดี้ด้านล่างนะคะไม่มีรอยสนิมกัดกินเลยนะคะโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะรอยซีลเดิมๆนะคะจากโรงงานเลยนะลูกค้าได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะคะไม่ใช่หัวน็อตซอกประตูหัวน็อตด้านหลังนะสภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะลูกค้าบอดี้ด้านหลังนะคะจุดเม็ดอาร์ตให้เห็นเด่นชัดนะคะขอบยางไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะรับรองว่าคันนี้นะคะได้ไปนะลูกค้าไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะแล้วก็ช่วงนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นส่งรถสไลด์ให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะใครที่สนใจช่วงนี้นะคะห้ามพลาดติดต่อหานัดได้เลยนะคะเบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะเบอร์โทรนี้ add ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะนัดยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะเดี๋ยวนัดจะพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์กันนะคะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์ VVTi นะคะเชื้อเพลิงเบนซินขนาด4สูบ 1,500 ซีซี 109 แรงม้านะคะภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะสภาพสวยๆเลยนะคะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะรับรองว่าไม่มีแน่นอนนะคะโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะในส่วนของจุดเม็ดอาร์ตนะคะกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะหัวน็อตด้านในนะสภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะหัวน็อตฝากระโปรงนะคะฉงวนกันความร้อนยังอยู่นะคะสติกเกอร์มอก.มีติดให้เห็นเด่นชัดนะคะโลโก้โตโยต้านะคะมีติดอยู่นะคะจุดเม็ดอาร์ตฝากระโปรงนะคะกลมๆเด่นชัดจากโรงงานนะคะรับรองว่าคันนี้นะคะลูกค้าได้ไปนะไม่ผิดหวังแน่นอนคุ้มค่าสวยๆแบบนี้ห้ามพลาดกันเลยนะคะใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Vios 1.5J รถปี 2010 นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 219,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ตกผ่อนอยู่เดือนละ 4,000 ต้นๆนะคะ ลูกค้าผ่อนไม่แรงนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าราคาผ่อนสบายๆแบบนี้นะ มาไวไปไวแน่นอนนะคะ ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะคะ โทรมาหาณัฐได้เลยนะที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ เข้ามาดูรถจริงได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลยสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ